นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมปจิจฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ